สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมวันนี้มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกมาอีกแล้วครับวันนี้
ไปแล้วเหยื่อวะ
มาอีกแล้ว เมื่อคล้ายๆว่าคนแบบเก็บเงินกู้เลยนะ
เหมือนเหมือนจะมาเก็บเงินใช่ไหม
เออ
แต่ไม่ใช่หรอกเอาเงินมาให้
เอาเงินมาให้ <laughs> ครับผม นี่เลยห้าร้อยบาท
นี่ไง ห้าร้อยบาทค่าแรง
โอ้เมื่อคืนนี่ ได้คนละห้าร้อยหรือเปล่าครับน้า
ใช่
อันมือกลองเอามาตลอดเลยเปล่าครับ
ผู้กองก็เขามาจนถึงวันที่สิบสองแล้วก็ไป
หรือว่ามา อ๋อ ไปทหาร
ไปทหารแล้วก็หยุดสิ้นเดือนก็มามามาอยู่เลย
อ๋อ โอ้ นะครับผมได้แล้วนะครับผมค่าแรงเมื่อคืนห้าร้อยบาทนะครับผม
นะครับ
ขอบคุณน้ามาก ๆ เลยเอาน้าไปไสต่อนี่
เออ ไปหาลูกสาวต่อ
อ๋อมื้อแลงมันสิไปงานบวชเด้น้า
บ่
แม่น
อ่าได้ได้
คันเลิกเม็ดไลน์อัน LINE บอก พี่หลอดนั่นล่ะ อันน้าหลอดล่ะครับ
อืม
เบิ่งก่อนถ้าถ้าเลิกเร็วก็สิ
ไปเร็วอะมา
สิทักหา ครับ
มามา
แต่ไหวนะมีมือกลองไหวอยู่ดอกมั้ง
ก็ มันเล่นง่ายขึ้น
เออเล่นง่ายขึ้นสบายแบบคักเดะเมื่อคืนนี่เล่นเพลงเร็วอะสบายเลย
อ่า
ได้เลย
ร้องก็ร้องง่ายเนาะมัน
แม่นครับร้องง่าย
มันกระชับขึ้นเนี่ย
ไว้สิได้หาเพลงแบบ
ใช่
อันนั้นก่อน
อย่าลืมส่งเพลงนะ
ครับ
สามสี่เพลงเลยส่งมาเลย
เอาสามสิบยังแจ๋วมาเล่นนำบ่นี่
ใช่สามสิบยังแจ๋วทำบุญร่วมชาติ
เออกลางๆเนาะครับ
ใช่คนนี้เราเล่นได้เลย
จังหวะ จังหวะสามช่า
ใช่จำได้สามสิบยังแจ๋วทำบุญร่วมชาติเออ
สามสิบ อือๆ
ลูกทุ่งที่มันเออพวก พวกวงงานนอกที่มันเล่นกันน่ะ
อาๆๆครับ
เอามาเล่นได้เลย เพราะว่ามันมีกลองมันมันเล่นง่ายขึ้นแล้ว
แม่นๆๆเดี๋ยวไปหา หาเพลงก่อน ต้องมารื้อเพลงแหน่นี่
หรือ
เอาเครื่องปริ้นมาเดะน้าจะเอาเพลงหยังบ่
เอาเอานี่ก่อนเลยก็ได้สองเพลงนี้ก่อนทำบุญร่วมชาติกับอันนี้เข้าไปเพิ่มเลย
สามสิบนะครับ
ของเจ้าเพลงเร็วยังบ่บ่บ่หลาย
แม่นๆเอาสาม
เอาตัวนี้ไปก่อนเลยเพราะว่ามันเล่นได้เลย
ครับ
เล่นสโลว์กันได้เลย
ครับ แล้วก็เพลงหมูขี่ไปร้องเองก็ได้
อ่าเออโอเคโอเค
แต่ต้องลดคีย์เดะถ้าคันคันไปร้องน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเทียบคีย์ให้
โอเคโอเค
ครับ
นะครับจากไปเด้อ
ครับผมได้ครับน้าสันขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
นะครับ นี่ก็คือน้าเอา เงินค่าแรงมาให้ โอ๊ย ให้เบียร์มื้อหน้าก็ได้
โอ้ย
บ่ยากดอก
ไม่อยากเก็บตังค์คนอื่นไว้เดี๋ยวไปหลงใช้เขา
<laughs> เอาให้ยามแบบไปเฮ็ดงานอะนะก็ได้ ย้านน้าเมื่อยเอามาให้อะนะเพื่อ
ไม่มีดอกหน้าเขามาอยู่แล้วหน้าเขามา
ค้าขาย อ๋อ
หน้าเขามา
ครับๆ นี่ครับ ก็น้าก็เอาตังค์มาให้ นะครับผม
ที่ซ่อมที่ซ่อมอยู่บ่สามสิบยังแจ๋วกับไปนั่นน่ะ
สามสิบน่ะร้องได้แล้ว แต่ว่าทำบุญร่วมร่วมชาติยังร้องบ่ได้
เออแกเลยเด้อ
ครับผม
เพราะว่าดนตรีได้ได้กันได้เลย
แต่ว่าสามสิบมันได้แล้ว
บ่
แม่นครับ
เอาแกทำบุญแล้วชาติเพิ่มเข้าไปอีก
ได้ครับ
แต่อย่าลืมเพลงใหม่เด็กสี่ห้าเพลง
ล หลงเหรอหลงวัดเด้เอามาเล่นว่ะ
เพลงเร็ว
หลงวัดนะนี่ไหม
เพราะว่าแล้วคือบอกว่ากันไปเมื่อคืนเนี่ยมันไปตามแขกนะ
ครับ อืมโอ้คุณติ๊กว่าทำอะไรแต่เช้าเลยเนี่ย
ทำกับข้าว
ได้เงินค่าแรงแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ค่าน้ำมัน
เมียจ๋า
น่ารักมากเลย
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเอาเฮ็ดจั่งใดเอา
เอา
ต้องหอมแก้มเอา
เอาเหรอนึกว่าสวัสดีเอา
อืม มากลับกล้องกัน
หอมสิบครั้งก็ได้ครั้งละห้าร้อยสิบครั้งนะเพื่อน
อืม อืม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 
หมื่นหนึ่งพอดี
โอเค อ้ายขากหลายเอา <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เบียร์กินข้าวก่อนนะครับทุกคนคุณติ๋วก็ทำอะไรกินเนี่ย นี่มาดูก่อน
ทอดไข่เสร็จแล้วพ่อจะเอาหน่อไม้มาแกง
เออ แกงหน่อไม้นะนี่
เดี๋ยวเตรียมเครื่องเรา
โอ้โห นะครับผม นี่เลยฝีมือคุณติ๋วนี่ กระดูกหมูพร้อม นี่อย่านางเออเฮ็ดไรสดติ๋วแกงหน่อไม้บ่นี่ เนาะแกงหน่อไม้ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ให้การรับรับชมนะครับผมในเบียร์ขออนุญาต กินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะฝีมือคุณติ๋วนะครับ ได้เงินค่าแรงเราให้ก็เอาให้
เนี่ย
ภรรยาสุดที่รักนะครับ ให้เมียเก็บเงินพี่น้องเอา
ให้เมียเก็บเงินเนี่ยดีที่สุด
อืม
เพราะเบียร์ไม่ไม่กินไม่เที่ยวซื้อกินอย่างเดียว
อืม เอาเอาโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ดี
สวัสดีครับ